ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนูง่ายๆกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือแกงแคโครงไก่นะฮะ <laughs> ทำยังไงไปดูครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ กุดบายเย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกเลยนะฮะเราก็จะมาตั้งหม้อกันก่อนนะครับผมใส่น้ำมันนะครับ เราจะมาผัดพริกแกงของเราก่อนนะฮะพริกแกงนี่ของเราตำนะครับก็จะมีพริกแห้งเม็ดใหญ่สิบเม็ดกระเทียมสี่เม็ดหอมแดงตะไคร้ข่าปลาร้ากระปริปลายช้อนนะฮะ ส่วนผสมเดี๋ยวผมจะลงให้ใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ น้ำสะอาดนะฮะเล็กน้อย ผัดให้พริกแกงของเราละลายให้เข้ากันดีเลยนะครับ หรือใครจะไปตลาดนี่เขาจะมีพริกแกงแคก็มีนะครับ หรือเขาเรียกพริกเมืองหรือเปล่า พริกแกงเมืองเนี่ย ซื้อแบบนั้นก็ได้นะฮะหรือจะตำเองแบบนี้ก็ได้นะครับผม ผัดให้หอมฉุยเลยนะฮะแบบนี้นี่เดี๋ยว ได้ที่แล้วนะครับก็จะใส่เนื้อ ไก่ลงไปนะครับวันนี้จะเป็นส่วนโครงนะฮะวันนี้ผมใช้แค่โครงเดียวนะฮะพี่ๆ หนึ่งโครงเท่านั้นนะครับผม โครงละประมาณสิบสองบาทนะฮะ โครงละสิบสองบาทนะครับผมห้า น้ำล้างครกนะฮะ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะฮะ หลังจากนี้ก็ใส่น้ำให้ท่วมเนื้อไก่นะฮะ แล้วรอเดือดนะครับอ่าฮะไวเหมือนตัดต่อ <laughs> เดือดแล้วนะใส่มะเขือคืนมะเขือพวงและมะเขือเปราะลงไปนะครับ อย่างละสองสามลูกนะฮะ เดี๋ยวพระเอกของเราจะลงเลยนะนั่นก็คือผักแกงแคแท้ จะมีเป็นมัดนะฮะมัดที่ตลาดก็ได้นะครับหรือเราจะ ใส่เองนะฮะที่มีวันนี้มีผักเสี้ยวผักเผ็ดดอกแค ตำลึงนะฮะตำลึงนะฮะ ผักทรงผักเสี้ยวผักเผ็ดนะครับผม ถ้ามีถั่วฝักยาวก็ใส่ได้นะครับชะองชะอมใบชะพลูเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับ ผักที่เห็นวันนี้เป็นของที่บ้านหมดเลยนะครับ คุณหวานใจเขามีหมดเลยทุกอย่าง เป็นเมนูสุดประหยัดนะฮะวันนี้โครงไก่เพียงสิบสองบาทเท่านั้นนะครับ กับผักที่เรามีนะฮะ ปรุงรสกันด้วยผงปรุงรสนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงชูใจ ตามชอบได้เลยนะครับหลังจากนี้ก็เคี่ยวไว้สักครู่นะฮะสักห้านาทีสิบนาทีนะครับ หลังจากนี้ก็ชิมให้ได้รสชาติตามชอบนะฮะถ้ายังขาดอะไรไปก็สามารถเติมได้ครับน้ำปลาก็เติมได้นะฮะ ตักใส่ชามพร้อมทานได้เลยนะครับกับเมนูแกงแคโครงไก่นะฮะนี่ เมนูสุดประหยัดของเราเลยนะฮะ ต้องเปื้อนมือหน่อยนะฮะเมนูนี้ต้องเปื้อนมือนะครับเพราะต้อง เข้านะฮะ <laughs> แทะนะฮะแคะโครงกระดูก โครงไก่นั่นเองนะฮะชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะจ๊ะที่รักจ๋า <laughs> แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปแล้ว ก็แล้วสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ